สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการซื้อสินค้าหลายชิ้นใน Shopee ค่ะทุกคนจากร้านค้าร้านเดียวกันนะคะเพื่อนๆหรือว่าใครเนี่ยจะซื้อจากต่างร้านค้าก็ได้เนาะแต่ว่าอยากซื้อแบบพร้อมๆกันทีเดียวนะคะหรือว่าบางคนแบบเข้าไปใน Shopee และอยากได้สีขาวกับสีดำแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่รู้จะต้องกดสั่งซื้อสินค้ายังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยจะมาบอกวิธีการสั่งซื้อสินค้าหลายชิ้นใน Shopee กันค่ะว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากซื้อสินค้าหลายชิ้นใน Shopee กันแล้วนะคะให้เพื่อนๆนะคะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพอเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าสู่หน้า Shopee แล้วก็ไปช็อปสินค้าพร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วเนาะเรานะคะจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าของ Shopee แบบนี้นั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะถ้าใครอยากซื้อสินค้าหลายชิ้นนะคะทำตามพร้อมพลอยไปได้เลยค่ะโดยใน Shopee นะคะเราเนี่ยก็สามารถเลื่อนดูสินค้าได้หลากหลายเนาะจากหน้าหลักแบบนี้นะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะสมมตินะคะว่าพลอยอยากได้เสื้อค่ะเพื่อนๆแต่ว่าอยากได้หลายๆสีละกันนะคะพลอยก็จะ search หาร้านเสื้อเลยเนาะสมมตินะคะว่าพลอยเนี่ยอยากได้เสื้อของร้านนี้นะคะเพื่อนๆขั้นตอนนะคะง่ายๆเลยเนาะสมมติว่าเราอยากได้เสื้อสองสีแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นก่อนค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราทำการสั่งซื้อปกติเลยเนาะก็ให้เพื่อนๆนะคะกดสีที่เราต้องการไปได้เลยนะคะเลือกไซส์แล้วก็กดคำว่าเพิ่มรถ เพิ่มไปยังรถเข็นแบบนี้นะคะทุกคนทีนี้นะคะถ้าเราอยากได้อีกหนึ่งสีเพิ่มค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดไปที่เดิมเลยนะคะเป็นกดไปที่คำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่อีกสีหนึ่งที่เราต้องการค่ะสมมติพออยากได้เป็นสีดำแบบนี้เนาะแล้วก็เลือกไซส์นะคะหลังจากนั้นก็กดคำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นเหมือนกันนั่นเองค่ะเท่านี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถสั่งสีได้สองสีแล้วค่ะโดยจุดสำคัญนะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องกดคำว่าเพิ่มไปยังรถเข็นนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยกดคำว่าซื้อสินค้านะคะเราเนี่ยจะสามารถซื้อได้แค่ชิ้นเดียวนั่นเองนะครับทีนี้นะคะพอเราเลือกสีอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแบบเลือกสินค้าเยอะแยะตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่รูปรถเข็นของเราด้านบนนั่นเองค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะเสื้อที่พลอยเลือกมาเมื่อกี้นะคะก็จะมาอยู่ในตะกร้าสองสีแล้วนั่นเองนะทีนี้พอเราเนี่ยต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็กดที่คำว่าชำระเงินต่อไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะคะเราก็เลื่อนดูข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะว่าเฮ้ยโอเคสีเสื้อถูกต้องไหมนะคะข้อมูลถูกต้องไหมนะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็กดที่คำว่าสั่งสินค้านั่นเองค่ะพอเรานะคะกดที่คำว่าสั่งสินค้าแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับเสื้อสีที่ต้องการเลยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆง่ายมากๆเลยเนาะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อสินค้าหลายๆชิ้นนะคะก็สามารถเลือกนะคะแต่ละร้านค้าได้เลยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหนึ่งร้านนะ บางคนนะคะอาจจะไปเลือกร้านนี้นะคะแล้วก็ไปผสมกับอีกร้านหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะโดยเราเนี่ยสามารถกดชำระเงินพร้อมกันได้ค่ะเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยก็จะได้รับสินค้านะคะในวันใกล้ๆเคียงกันนั่นเองค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นวิธีการซื้อสินค้าหลายชิ้นนะคะใน Shopee นะคะที่พลอยเอามาฝากกันเอาไว้ในวันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะใครอยากช็อปใน Shopee ตามกันแบบนี้นะคะอย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย